แต่เขาก็ไม่รับคนลาวไงหลายโรงงานมากเลยนะเธอ
จริงเหรอที่ไม่รับคนลาวอะนะ
บางโรงงานก็บอกว่าไม่รับคนลาวรับแต่คนพม่า
อืม โอ้ยเธอ
หรือนี่จะเป็นจุดจบของแรงงานลาวและแรงงานเขมรหลังนายจ้างไทยจำนวนหลายต่างก็ยืนยันว่าบ่เอาแล้วแรงงานลาวและแรงงานเขมรแต่จะรับเพียงแรงงานชาวพม่าเพียงเท่านั้นเพราะผลกระทบของกระแสดราม่าจากความปากดีของคนลาวและคนเขมรที่มีสะสมมาต่อคนไทยและประเทศไทยเหตุให้งานนี้ชาวลาวและชาวเขมรที่กำลังแห่หลั่งไหลไปทำงานอยู่ประเทศไทยต่างก็พากันต้องผิดหวังย้อนการกระทำของคนในชาติ ซึ่งอย่างที่หลายท่านคงจะทราบกันดีต่อกับกระแสดราม่าที่ได้เกิดขึ้นบ่ว่าจะมาจากทางชาวเขมรและชาวลาวที่มีความคิดทัศนคติที่บ่ดีต่อกับคนไทยและประเทศไทยโดยเฉพาะจากทางด้านชาวเขมรที่มีความคิดเอาตัวเองเป็นใหญ่มักเคลมทุกอย่างที่มาจากประเทศไทยและเบิ่งคนไทยเป็นศัตรูต่อกับชาวเขมรโดยทั่วไป และในขณะเดียวกันทางด้านคนลาวแม่นก็ยังปรากฏมีคนลาวบางส่วนที่มีความคิดต่อต้านประเทศไทยมีทัศนคติที่บ่ดีต่อกับคนไทยซึ่งสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนต่อกับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นในระยะที่ผ่านมาบ่ว่าจะเป็นมาจากผู้ใหญ่ผู้นำในประเทศลาวที่มีความคิดต่อต้านประเทศไทยและได้ไปดูหมิ่นดูถูกมวยไทยในช่วงกระแสดราม่ากุนขแมร์ของเขมรและพร้อมนั้นก็ยังมีสองสาวลาวปากดีที่ได้ออกมาอัดคลิปด่าระบบการปกครองของประเทศไทยและด่าว่าประเทศไทยเป็นเพียงสลัมบ่ต่างหยังจากเขมรซึ่งโตกับเหตุการณ์ดังกล่าวจากความปากดีของชาวลาวที่ได้ใส่ร้ายป้ายสีถึงคนไทยประเทศไทยก็ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อกับคนลาวที่ได้ไปเป็นแรงงานในประเทศไทยสุดท้ายต่างก็ได้รับผลกรรมต่างซวยไปตามๆกันพอกระแสดราม่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองชาติลาวไทยที่ล้วนแล้วมาจากความปากดีการกระทำของคนลาวบางจำพวกโดยได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อแรงงานลาวในประเทศไทยแต่จังไดก็ตามต่อกับกระแสดราม่าดังกล่าวก็ยังบ่จบพอมาล่าสุดในเหตุการณ์ภัยน้ำท่วมใหญ่ในประเทศลาวที่หาก็ผ่านมาสดๆร้อนๆแต่กลับกลายเป็นกระแสดราม่าใหญ่ระหว่างคนสองชาติลาวไทยอีกครั้งหลังจากที่ได้มีชาวไทยมาช่วยเหลือพี่น้องชาวลาวที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมแต่สุดท้ายก็ที่คนลาวด่ากลับว่าอย่ามาเสือกเรื่องของประเทศลาว และย้อนกระแสดราม่าที่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำของคนลาวนี่เองก็ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อกับคนลาวที่กำลังแห่หลั่งไหลไปทำงานอยู่ประเทศไทยและพร้อมนั้นบ่ต่างกันกับแรงงานชาวเขมรที่ต้องมารับกรรมแทนย้อนการขี้เคลมของชาวเขมรในชาติและการแนมเบิงประเทศไทยเป็นศัตรูต่อชาวเขมรตลอดเวลาจึงได้เฮ็ดให้แรงงานชาวเขมรและชาวลาวต้องตกที่นั่งลำบากในปัจจุบัน และพร้อมนั้นผลกรรมจากการกระทำของชาวลาวและชาวเขมรที่ปากดีก็เริ่มมีผลเกิดขึ้นอย่างชัดเจนในระยะที่ผ่านมาบ่ว่าจะเป็นจากทางด้านทางการไทยที่มีการลดผ่อนแรงงานจากทางเขมรและจากประเทศลาวเพราะว่าแรงงานจากสองชาติดังกล่าวแม่นถือเป็นแรงงานเถื่อนหลายที่สุดในประเทศไทยและพร้อมเดียวกันนั้นทางด้านนายจ้างไทยผู้ที่มีสิทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการรับเอาแรงงานชาวต่างด้าวแม่นส่วนหลายก็เริ่มตัดสินใจที่จะบ่รับเอาแรงงานชาวลาวและชาวเขมรหลังได้รับรู้นิสัยท่าแท้ที่แท้จริงของชาวลาวและชาวเขมรจากกระแสดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นเริ่มมีการรายงานว่าหลายโรงงานในประเทศไทยมีการลดผ่อนแรงงานชาวลาวและชาวเขมรและทำการนำเอาแรงงานชาวพม่ามาทดแทนแรงงานชาวลาวชาวเขมรและพร้อมนั้นก็มีการยืนยันจากแรงงานชาวลาวที่ได้ออกมาเปิดเผยว่ามาในปัจจุบันนายจ้างคนไทยจำนวนหลายต่างก็พากันแบนบ่เอาแรงงานชาวลาวและชาวเขมรอีกต่อไปแต่จะรับเพียงแรงงานชาวพม่าเพียงเท่านั้นโดยก็อิงตามการรายงานจากปากของแรงงานชาวลาว
อืม
ก็กลับเป็นว่าเขาไม่เอาคนลาวบางโรงงานก็บอกว่าไม่มีงาน
อืม
บางโรงงานก็บอกว่าไม่รับคนลาวรับแต่คนพม่า
อืม โอ้โฮ เธอ ทำไมเป็นงั้นน่ะ
ก็ เออไม่รู้เขาบอกว่าเอกสารยุ่งยากนี่แหละแต่เราว่ามันมันน่าจะไม่ได้เกี่ยวหรอกเพราะว่า
เพราะเราก็มีเอกสารครบอะเนาะ
แต่เขาก็ไม่รับคนลาวไงหลายโรงงานมากเลยนะเธอ
จริงเหรอ ที่เขาไม่รับคนลาวอะนะ
ใช่เพื่อนฉันไปสมัครเขาเพื่อนก็โทรมาบอกว่านี่ไปสมัครหลายโรงงานมากก็บอกว่าไม่รับคนลาว
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
บางโรงงานก็บอกว่ารับแต่คนไทยบางโรงงานก็บอกว่าไม่มีอะไม่มีงานทำเลย
โอ๊ย ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
ซึ่งนี่ก็เป็นการรายงานล่าสุดจากปากของแรงงานชาวลาวที่ได้มีการออกมายืนยันว่ามาในปัจจุบันหลายโรงงานในประเทศไทยได้มีการปฏิเสธแรงงานชาวลาวแรงงานที่หาก็เดินทางมาจากประเทศลาวโดยนายจ้างคนไทยส่วนหลายต่างก็อ้างว่าเหตุผลที่บ่เอาแรงงานชาวลาวแม่นมาจากความยุ่งยากทางด้านเอกสารแต่จังได๋ก็ตามแม่เบิ่งตามสภาพความเป็นจริงแล้วก็คงเป็นย้อนกระแสดราม่าความขัดแย้งระหว่างคนสองชาติลาวไทยหลายกว่าที่เป็นเหตุผลและแรงจูงใจหลักๆที่เฮ็ดให้นายจ้างไทยส่วนหลายบ่รับเอาแรงงานชาวลาวไปพร้อมกับแรงงานชาวเขมรและพร้อมนั้นทางด้านนายจ้างไทยก็เริ่มมีการหันเอาแรงงานชาวพม่ามาทดแทนเพราะว่าชาวพม่าส่วนหลายแม่นเป็นคนขยันในการทำงานบ่มีอคติต่อกับคนไทยบ่เคยด่าคนไทยคือกับคนลาวหรือคนเขมรเลยดังที่คอมเมนต์ของคนไทยหลายท่านที่ได้มีการยืนยันว่าโรงงานหลายแห่งในประเทศไทยต่างก็บ่รับเอาแรงงานชาวลาวและชาวเขมรอีกต่อไปแต่จะรับเอาแรงงานชาวพม่าเพียงเท่านั้นดังคอมเมนต์ของคนไทยท่านหนึ่งได้กล่าวว่า โรงงานของข้อยบ่ต่อสัญญาให้คนลาวถึง สิบห้า คน ไปเฮ็ดสัญญาจ้างผ่านบริษัทจัดหางาน แล้วก็รับคนพม่าเข้ามาทำงานแทน อีกเรื่องหนึ่งหน้าโรงงานข้อยมีคนลาวมาขายกับข้าวขายอาหารตามสั่งคือกับคนไทย ทั้งๆที่ตัวเองถือพาสปอร์ตท่องเที่ยว ข้อยแจ้งให้ตำรวจตมมาจับแล้ว เพราะเป็นสงวนไว้ให้กับคนไทยบ่แม่นคนต่างด้าว บ่มีแรงงานคนเขมรบ่มีแรงงานคนลาวประเทศไทยก็บ่ลำบาก เพราะตอนนี้ชลบุรีเองก็เริ่มนำเข้าแรงงานชาวพม่าเพิ่มหลายขึ้น ส่วนแรงงานชาวเขมรกับชาวลาวคงต้องมีการค่อยๆลดลงไปตามระบบ เพื่อนของข้อยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ก็เริ่มมีการเลือกรับเอาแรงงานชาวพม่ามาทดแทน คุณสมบัติที่เด่นที่สุดของคนพม่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนลาวส่วนใหญ่แม่นล้วนแล้วมีความอดทนในการทำงาน บ่มีการลบงาน มีความอุตสาหะ มีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีหลายกว่า และที่สำคัญมีความประหยัดอดออม สำคัญที่สุดคนพม่าเป็นมิตรกับคนไทย และมีความจริงใจต่อคนไทยหลายกว่าคนลาว เสียดายที่คนลาวมีโอกาสดีกว่าชาติอื่นๆ แต่สุดท้ายกลับมีจุดยืนต่อต้านคนไทย ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุผลจุดอ่อนของแรงงานชาวลาว บวกกับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นจากความปากดีของคนลาวนำกันเอง ก็ได้แสดงให้เห็นว่ามาในปัจจุบันแรงงานชาวลาวแม่นล้วนแล้วตกกระป๋อง ตกที่นั่งลำบากในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย ถึงว่ามาในปัจจุบันคนลาวจำนวนหลวงหลายกำลังแห่พากันหนีตายจากความทุกข์ยากในประเทศลาว หวังไปพึ่งพาอาศัยประเทศไทย แต่สุดท้ายก็ต้องมาเดือดร้อนจากการกระทำความปากดีของคนลาวในประเทศลาว